เมื่อเช้านี้เมื่อกี้น้องตุ๊กเบย์ย่ามอายหน่อยนึงเนะทุกคนเนาะคืออายเราเคยอยู่บาดน้องตุ๊กนั่นเองเนาะเคยอยู่เคยกินนมกันมาอะไรไว้เลยไปเขาเบย์หาหน่อยนึงเป็นกระเทาะท้าสู่เนาะทุกคนเนาะแล้วเาก็กำลังจะออกไปเมืองตบเบาเด้อทุกคนพิเศษผดลักเนาะอีกสามสิบลักแถวนี้เนาะจี่เนาะคือเพิ่นาตาโบเฮ็ดอัน โมเดตัดหน้าแซงเนาะนี่เนาะคือเฮ็ดตะนาปีเนาะทุกคนเนาะเป็นหน้าคันได้งามๆเนาะเดี๋นวเงาไปหอวซุดพุ่นเนาะทุกคนจุดโถงเลยพุ่นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันยวนกระเป๋าเลยเด้อทุกคนเดินถัดเจออันเด้อแปลกๆหรือว่าอันเด้อรีงามๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเดินอาจจะเป็นมองแบบว่านั่นมีหน้าหรือบ่มีหน้าประมาณนั้นเ คุณดิเมล็อกบอกว่าเราฝนถึกุฎหอวัดกุฎนี่ดแต่ดคุณนักศัลย์ก็ยังหมดแล้วความวัดเลยานอะวรหรอดิดนนข่าวเลยปวระวัเนีงยังเป็นเมืองของเมืองเชียงขออีกเนาะ เมื่มอเจที่หอรงก็เมื่อเท่าลังนองยี่สามกิเตด้อเด้อหวานแถวอ่ะแถวแบกนี่ค่ะเมื่เปิดเมื่อเท่าค่ะเมื่อเท่าก่อนจะเป็นมาใหม่มาเดิมแาเป็นคาถ่าอคราบัมื่อแอรเอท่หอ 三，两、啊，三，三。 ดี๋ยวนี้เราอยู่แบะยวนหัวหัวน้ำมาเนาะทุกคนขาข้าไปซี้ไปอีมันจะมีทางเขาด้านปลาหางเป็นด้านประเพณีเดี๋ทุกคนที่แสดงเบียดเนาะที่แสดงเบียดกับที่กำแข็งสไลด์เนาะทุกคนเดี๋ยวไงแบบไก่ไก่มีวิแรงท่องเที่ยวแต่แต่ขันคีไปนิตบาเฮ้าสิบบุ๊ไปเนาะจะไปนอนอยู่เพียงใจ 고맙 <목소리도> ขนมนนันลดต่อจะกลัวนเกือบบอลคือเห็นเข็มน้ำมันตกแล <t> ้วก็ตกเจอเนาะเขาคือเนาะว่าเราเดินทางไกลเลยทำอิดวัติเจออยู่งซัเปล่าลืมขี่รถกายมาเลยปั๊มทำอิดกับโบมีเอ้าสวัสดีจิตร์จิตร์ขี่รถลงมาลงมาก้านมีปั๊มนี่เนาะทุกคนเนาะคือแบกเขาห้องหนาขอบก็แบกพักน้อยนึงแล้วก็ออกเดินทางต่อจ้าว่าจะไปนอนอยู่เวียงไายเนาะทำอิดวัตสีมานอนขางคืนอยู่ โซบ,บ้าวโซท่าก็คือเอาบริษาทคืนอยู่โซบ้าวเนาะเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกกันไปนอนอยู่เวียงไซนเนาะยังอีกประมาณสี่ลักเนาะอ่านแม่ออกมีไปอ่านหอดอ่านเวียงไซน,นยงัยงี่ลักฟอกซิปปูนะโอ้ คนยังอีกหกพิบลักทุ่งมาสัตว์ชื่อมาหอนฟอน,นีกะได้ขึงทางมาสันดีทุกคนเดี๋ยวพา,าน้องอูเขาห้องหน้ามาเดินพักนิดนึงยก่อนเดินทางโซนนะทุกคนเนาะ สันงานอินเทอร์เน็ตไดเหรอจ้าอู้ทุกคนอันนี้คือแม่น้ำฮาวเลยทุกคนเด้อคือฮาขีีมันทุกคนเด็กหน่อยโดดหน้ามือโอ้ยตุวมจ้่ะ ตอนหวนอนด้โดนถามกันเล็กน่อยกักค่ข้กั จอด้วยโอ้อออจะจอดก็บ่าบรรยากาศกาอ่อนโอ้มาลินอันหน้าหน้าฝนเหระน้ำลงเห็นไม่เลาอสุดเลยทุกคนเจะาปุดผงกัน คนเดียวนี้นเขามาขี่รถมานํำทางเกิดสีหอดอันเวียงใจเห้อเนาะอากาศก็เริมเย็นเย็นเย็นเนาะทุกคนเนาะเริมเย็นเริมหงาวแต่อาการคล้ายๆยคือยุ้ยสมเหนือแล้วนเนาะเลิมแบบอากาศกเริมเปลี่ยนแปลงเนาะเดียวนี้เขาก็เลยมาขี่รถมาก็เลยเห็นตาดน้ำตกตาดห่วยตาดเนาะทุกคนคืองามเพลงเนาะทุกคนเนาะเดียวนี่ยงามแท้งามว่ะอู้มีบุญตาดเดเห็นเด้อแถวนี้เนาะ ืมบ่อกีรถกักมาคือบริเห็นเลยเพราะว่าพวกกัี่เนี่ยจะขี่รถเยื่อมาเนาะนี่เนาะบริเวณแถวดิจะเป็นแบบอันพลานหินเนาะทุกคนเนาะคือสังแต่ทีทขี่รถจักมาคือเห็นอันพลานหินตั้งแต่อ่าซบห้าวมาเนาะทุกคนเนาะลองตุกกันเลยว่าเออนาจะมีตาหลายตาอยู่เลยทุกคนต่ว่าเขาอาจจะบ,บุรีเบนเนาะแล้วเขาเห็นอันหลายตาอยู่เนาะอุเนาะต่ว่า ร้านนี้คือบรรยุ่แ cm ทางเลยทุกคนแ cm ทางระบางสบเปาหาเบียงไส้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะคืองามเป็นสถานทีน่ของเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะแต่บรรยุนี่เนาะแต่ว่ายข้างล่องน,นี่อุ้มหน้าตะบุล่องข้างนี้ดีแต่ก็เหวสูงอยู่แต่อันวาน,านั่นจุดที่น้องตุ๊กกับน้องอูยืนยิ้มก็เลยก็ดีก็ดี บโอ้ยเดี <IM> e <disco> oh, oh. ๋ยวซูมก่อนหากระหูได้ป่ะนั่นแล้วอ่ะนั่นมาต้อยกันเลยแบบอู๋โอ้สุดยอดใครมัดซูมมั้ฮูันไม่ได้หูอะไม่ได้หูไม่ได้ออกกระดีออกเมื่อเวียงไส้ก็เดินอย่างอีก30มบปายกว่ากิโลเนาะทุกคนเนาะนี่ บา <Bye> <amat S 1> ยบายตาเดี๋ยวมืุนนามาอีกเด้อไปเดินทางกันขอเอาสัมภาระก่อนเนาะหน้ามุนปู้บันปู้หน้าสาบันหนาเมาเนี่ยอามานี่จะมีจุกพิเศษจิวบอบ่าคนที่เกษตรกรรมเควนจะปู้มักเตีงมักเตีงมักนัดส่วนหลายจะเป็นเป็นปู้สะท่งหน้าหล่ะเฮ็ดหน้าแซงนั่ง หอันนี้เป็นข่าวกับเมืองเมียงเมียงข้าศอดเพไปอดลาลไป้งมกยอไเดนพานน้นั้งอไม่นึก่าจเดไกลละเดิน ลงนิดหนึ่งก่อนไม่ไหวแล้วทุกคนนี่นะปาตัวนี่นะเราตุกกับแม็กฟุดถูกเด้นทุกคนเดินนี่เนาะโคตรงามเลยจ้าเขาตเมืองเมืองเมงไทแล้วเนาะที่รถต่อไปก็คือบ้านหน้าแทนนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยว่วนน้องอูทายหูอีกกันีบอกถึงาไกรล้บ ແນດໍານແຕປທົມງ້ລ บ้านพักกันเนะอเคมบอดี้โฮมบัสซนเนาะทุกคนขอทุกคนคออันเขาแปนของพักกันนทุกคนีเขามาห่ออันบ้านพักเ,ากเนาะ oui, well. อยู่บ mm ้านนาไก่เนาะทุกคนเนาะ คือน้องตุ๊กกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้หนอเมื่ออื่นหันคิดเป็นนาเดินหรือน้องตุ๊กต้องได้ได้ป้ายบออันเมืองซ้มเตือนเนะตรงไหนมาเบิรงกันอีกที่นึงเนะเพราะว่าได้ยทางอาจจะใกล้ยูแล้วก็น้องอูกับน้องตุ๊กก็เลยว่าขอคิดเบิรงก่อนหนอขนาดขี่รถสามเมืองมากองเมื่อแล้วเนะทุกคนนเดี๋ยวน้องตุ๊กกะขอพักพวันขอพักคอนแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นนนนเ,นนเด้เอพักคนไหลคนเสบ กดติดตามเราเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนคิปต่อไปเดี๋ยวบ๊ายบาย